ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในรถ เอ็ม จี รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แน่นอนค่ะเขาเป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่รถน้ำมัน เวลาสตาร์ทนะคะ จะสังเกตยังไงนะคะ ว่ารถพร้อมใช้งานแล้วไปดูกันเลย นี่เลยนะคะ เริ่มจากเหยียบเบรกก่อน แล้วก็กดที่ปุ่ม push start ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเขาจะขึ้นปุ่มสีเขียวตรงนี้มาให้นะคะ แล้วก็เข็มหน้าปัดจะขึ้นจะดีดขึ้นมานิดนึงทำให้เรารู้ว่านะคะ รถพร้อมใช้งานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำหรับใครที่อยากใช้รถไฟฟ้า ตอนนี้นะคะแบตนะประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราอยู่โหมด sport mode นะคะ จะแสดงผลที่หน้าจอได้เลยว่าพี่สามารถวิ่งได้กี่กิโล ตอนนี้ถ้าของสปอร์ตจะวิ่งได้ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร และ option ภายในนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction จอกลาง touch screen นะคะ แล้วก็เกียร์จะได้เป็นเกียร์หมุนแบบนี้เบรกมือไฟฟ้าค่ะ และเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น เพราะว่าภายในเขาเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายมากๆ กับค่าตัวนะคะ เพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจคอมเมนต์ด้านล่างหรือจิ้มหน้าโปรไฟล์น้องมินติดต่อเข้ามาได้เลย